หรือพิจารณาอีเขามันเห็นเห็นชัดเจนขราดจิตมันจะถอยเขามันไม่มีอะไรเลิศเลยยิ่งกว่าใจนะให้พากันภาวนาบ้างอย่างน้อยเอาคําบริกรรมซะก่อนพุทโธก็ได้บริกรรมพุทโธพุทโธนั่งภาวนาสงบใจมีสติกากับไม่ให้คิดไปเรื่องอื่นบ,บังคับไว้กับกรรมกรรมมันจะคิดเรื่องอะไรไม่ให้คิดบ,คบังคับให้หนักเข้าใจไหมพอบังคับเข้าไปได้เห็นผลบ้างเล็กน้อยแล้วที่นี่จะเพิ่มรัททาความเชื่อเข้าไปอันนี้ความ มีใจใจก็จะเริ่มมีขึ้นทั้งสองอย่างนี้กาลังแย่งนางามจักรวาลคือ <verw> จ <ahaha> ิตตานิจ <strikes> ิลานาร่างกายเนี on, ่ยค่ะก็ครอบนขอแล้วนะเออเอเอว่าไปก็คือจะเห็นนือใช่นะทีนี้เห็นอะไรว่าไปเห็นเนื้อแดงเสร็จแล้วก็จะมีหนอนขึ้นหนอนขึ้นตามตัวพอพิจารณาไปเนี่ยเลือดเนื้อเนี่ยมันก็จะลลายออกกลายเป็นกระดูกทีนี้พอถึงโครงกระดูกแล้วเนี่ยจะพิจารณายังไง มึงคังกรดูเอาพี่นาะให้มันพังลงไปจี้เออ,เอพอคขากรดูแล้วก็แตกก็จกระจายออกจากโครงก็ดูกต่างอันต่างชิ้นต่างต่างตกเรียราดไปเลยแล้วกําหนด,ดลงเแ่านี้จะเป็นดินท่าดินนะแล้วตั้งขึ้นมาใหม่เข้าใจหรือขึ้นมาใหม่เอาให้รูปสวยรูปงามอน,นี่แหละเรื่องทำแท้จรลงมันต้องแท้กันอย่างนี้ อาตั้งขึ้นมาที่ให้ลูกสวยลูงามมันเหมือนเทเวดาสู้มาได้ดลุนเรนนะตั้งขึ้นเลยเอากาหนดว่าเอาลูกสวยรูกงามมันตายจนไหมน่ะเมื่อตายแล้วมันเป็นยังไงมันกระพองขึ้นขึ้น,นอืดขึ้นลาเข้าใจไหมแล้วคังลงไปพิจารณาอยู่นี่เรื่อยแล้วจิตจะมีความชานาญเ,เห็นชัดเจน,นเพราะจิตมันจะถอยเข้ามันถอยออกมมันยืดมันถือมาทุกสัตว์ทุกบุคคลนะพอทําทะล่างเข้าไปนี่ มันจะถอนตัวเข้ามาถอนตัวมนภาระคือความหนักหน่วงท่วงใจมันจะ <c oughs> ถอนตัวเข้ามาเบาเข้ามาเบาเข้าไวา้ไอ้พี่นะทีนี้เวลามันสิ่งเนี้มันทำลายไปหมดแล้วอะไรที่ยังไม่ทำลายไปแล้วนี่คือจิตจิตนั่นมันจะสว่างสวัยมันจะเป็นตัวของตัวรู้เด่นดูสิ่งเหล่านี้เนี่ยตัวที่มันเข้ายรคลองอยู่ในร่างเข้าใจไหมไม่พอดูอันนี้หมดแล้วเนี่ยอาศัยอะไรเห็นไหมสิ่งเนี้อาศัยได้ไหมนี่ถามเจ้าของที่ อาใช่อันนี้อันนี้ก็พังอันนี้เกิดีกก็พังนื้อติดเป็นยังยังไม่ถอยเลเรื่องที่จะหาอีกหาใหม่อีกนะเรายืดน,นั้นอีกนนกี้เก็อีกก็พังอีกพังอีกเกิดตายเกิดตายยืดแต่ละอย่างละอย่างเป็นกองทุกข์ทุกแล้วนะเกิดตายเกิดตายมีกองทุกข์เจรปนไปตามัานเลยนี่ยังจะแบกหามกันอยู่หรือพิจารณาอีกทำามเห็นมีความจำ,นำนานี่ยำนาญเข้าใจไหมล่ะอันนี้ยิ่งกระจากระเจาที่นี่มันอันนี้เราจะสรุปความเลยแล้วการพิจารณานี่เหมือนเราเขียนหนังสือ ที่แรกเขียนทั้งเขียนทั้งลบตัวไม่เป็นตัวเป็นตนเป็นอะไรแล้วนะท่านเขียนไปเขียนมามันก็เป็นตนเป็นตัวอ่านออกเขียนได้ชัดเจนก็ไปชัดเจนไปต่อไปเขียนเส้นเป็นวัดไปเลยอ่านนี่ผึ่งเหว่เลยอันนี้ความพิจารณาของเราเมื่อมันทานานมันก็เป็นอย่างนั้นคล่องตัวคล่องตัวมองเห็นคนคนหนึ่งสัตว์ตัวหนึ่งปั๊บนี่มันกระจายวันทีทันทีมีอํานาจแห่งปัญญาที่มีความกล้าาสามารถคล่องแคล่วว่องไวมองดูคนคนหนึ่งสัตว์ตัวหนึ่งนี้ เพียงสองสามเก้าฉะนั้นมันอันนี้มันจะพิจารณามันรอบถึงห้ารอบนู่นฟังสิเห็นทุกสิ่งทุกอย่างถึงสี่ห้ารอบนี่คือความชนะจากนั้นเราจะกําหนดให้พังให้แตกสลายเมื่อไรก็ได้ได้ได้ในจวนเข้ามาแล้วนะที่นี่มันจะปล่อยเข้ามาปล่อยเข้ามาเข้าใจหรือเอาเราเอาขั้นนี้ซะก่อนนะเวลามันอะไรแตกไปแล้วให้ย้อนมาดูจิตเป็นยังไงจิตแตกมันเขาไหมเข้าใจหรือเมื่อมันไม่แตกมันก็สว่างแล้วยิ่งถ้าว่ามันจะสงบก็ให้มันสงบไป เวลาพิจารณาสิ่งวนี้พังบนแล้วกหายกังบนแล้วมันอาจอยาจะอยู่สงบแน่วอ,อ,อย่างนี้ก็ได้แต่หนึ่งมันมีเงื่อนต่อที่อยากจะพิจารณาให้แย,ยขกขาดว่านี้ยังมีมันเป็นตามอุบายเจ้าของที่เกิดในจิตของเจ้าของเองนะถ้าควรมันจะพักสงบดูสิ่งล่านี้ก็ให้สงบเสียหรือมันยังพอใจที่จะพิจารณาอีกอมันพิจารณาเข้าใจหรือเพียงเท่านี้เอาเท่านี้ก่อนะนะเอา,เอาละพอเรายางพี่น้องชาวไทยเรานี่ ที่ซื้อสารสนพุทธได้ภาวนากันบ้างเราจะได้เห็นความเลื่อนเลยของจิตใจไม่มีไดเลื่อนเลยยิ่งกว่าใจนะแล้วไม่มีไรเลวรายยิ่งกว่าใจที่ติดพันกับจิตจิตจึงเป็นจิตที่เลวไหลโลเลหาคุณค่าราคาไม่ได้เพราะกิเลสตัวไม่มีคุณค่ามีราคาตัวไปวินภัยครอบไว้หมดใจของเราทุกทุกคนทุกคนถ้าเป็นอย่างนี้ถ้ามีกิเลสครอบอย่างนี้มากมากหนาหนาแล้วก็เปลวไปด้วยกันทั้งนั้นแหละ เรื่องสูงเรื่องต่ำอะไรอะไรม่นคาดไว้เห็นจิเลศหลอกไว้เหย่งตัวจริงๆริจิเลศอยู่ภายในห่้มห่อภายในให้หลงเข้าใจหรือให้พิจารณาให้พักการภาวนาบ้างอย่างน้อยเอาคําบริกรรมซะก่อนเช่นเรากําหนดเราชอบพุทโธก็ได้บริกรรมพุทโธพุทโธนั่งภาวนาสงบใจแล้วจะคคาธรรมโมหรือสังโฆหรือคําบริกรรมบทใดที่เราถูกจริตจิตใจเรานําบริกรรมนําคําน้ำหนาบริกรรมอยู่กับจิตกองกลางอก ให้รู้อยู่ภายในยิงไหนก็รู้เถอะขอให้อยู่ภายในก็แล้วกันนะให้มีสติจะจ่ออยู่กับคําบริกรรมเช่นทมโมก็ให้ท,โม,ทมโมทมโมรู้จะพะทาโลกอันนี้เหมือนไม่มีให้มีอยู่กับคําว่าทมกับจิตสติคือคือสติครอบอยู่กับคําบริกรรมทีนี้ลายลายของผู้บําเพ็ญนั้นจะไม่เหมือนกันนะนั้นอาจจะแสดงความแปลกประหลาดขึ้นมาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นี อันนี้เราไม่อยากให้ข้าให้เป็นกับตัวเองดีกว่านะมันจะรู้เองนี่จิตที่สรุปผลของมันก็คือว่าจิตนี้เมื่อได้อาศัยคําว่าธรรมโมก็ดีพุโทโธก็ดีเป็นเครื่องยึดมีสติกํากับไม่ให้คิดไปเรื่องอื่นให้คิดแต่เรื่องอารมณ์ของธรรมนี่เรียกว่าอารมณ์ของธรรมเข้าใจไหมอารมณ์ของกิเลสมันอยากไปคิดเรื่องนั่นเรื่องนี้เรื่องกิเลสตัณหาที่จะพัวพันแล้วให้ได้รับความสุขนั่นเรียกว่าอารมณ์ของกิเลส เนี่ยกิเลสมันมีอารมณ์เป็นเครื่องผลักดันอยากให้คิดอย่างนั้นอยากรู้อย่างนี้อยากเห็นอย่างนั้นคืออํานาจของกิเลสมันอยู่ในใจนี้มันผลักดันออกไปให้อยากให้อยากบันทีเราหันจากนั่นเข้ามาหาธรรมเอาทําธรรมไม่อยากก็ตามให้บังคับใส่ธรรมเอาธรรมเข้ามา,บ,าบัง,บางคับเช่นธรรมโมธรรมโมบังคับไม่ให้มันคิดเรื่องน,นั้น อยู่กับทรม,มนานานเข้าจิตจะสงบแน่นี่อารมณ์ของทมทำใจให้สงบแน่นะถ้าอารมณ์ของกิเลสทำใจให้วุ่นเข้าใจหรือมีสองอย่างออกจากใจของเราให้กาหนดเอาไว้อารมณ์ที่เป็นกิเลสที่จะพัวพันเราให้รับความทุกข์ความเดือดร้อนนั้นมันจะผลักดันให้อยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอย่างนั้นอยากได้อย่างนี้ตลอดนี่คืออารมณ์ของกิเลสนี่จะมาพัวพันแล้วให้เกิดความทุกข์ความกังวลกวายถ้าอารมณ์ต้องทรแล้วเอาแค่คําบริกรรมสจก่อนหรือยังไม่ได้กวางขวางนะ แค่กรรมริกรมบังคับไว้กรรมิกรมมันจะคิดเรื่องอะไรไม่ให้คิดบังคับให้หนักเขาใจไหมบังคับนานเข้านานเขานนั้นก็ er, lair, jokes, weed, ate, north, ajud, right สงบสงบทรมาก็มีกําลังมากขึ้นกดลงกดลงทีนี่ค่อยสว่างสวายเย็นขึ้นมาเย็นขึ้นมาอารมณ์เหล่านั้นที่เคยกวนใจมันสงบลงจิตสว่างขึ้นมาสงบขึ้นมาอ๋อนี่ทำเป็นอย่างนี้นั่นจับได้แล้วนะ อ,อารมณ์ของกิเลสเป็นอย่างนั้นอารมณ์วองธรรมเมื่อบังคับเช่นบังคับใส่พุทโธเป็นต้นนะอยู่นี้มาอยู่ไม่ถอยให้มีสติจ้างมั่นอยู่นี้แล้วจะเป็นความสว่างสวนี่เรียกว่าอารมณ์ของธรรมซากฟอกจิตให้สว่างสวยเป็นความสุขขึ้นมาอารมณ์ของกิเลสมีจต่ะทาให้มาวุ่นขุนมัวพากันจำนะมีสองอย่างอารมณ์ที่เกิดขึ้นจากใจของเราท่านที่เรียกว่ากิเลสเรียกว่าธรรมอารมณ์ของกิเลสผลักดัน ให้ให้คนหลงตามแล้วนําความทุกข์ขึ้นมาเผาตัวเองอารมณ์ร้องรรมนี่ถึงจะเบื้องต้นจะจังไม่พอใจนะบังคับใส่ซะก่อนนะพอบังคับเขา้เขาไปได้เห็นผลบ้างเล็กน,น้อยแล้วที่นี่จะเพิ่มจัทาความเชื่อเข้าไปอันนี้ความมีใจใจก็จะเริ่มมีขึ้นน้นหนักเข้านี้อันนี้มีหนาเขาหนาเข้าความสูงนี่ค่อยเริ่มขึ้นแล้วลความทุกข์ของกิเลสที่สร้างขึ้นมามันสร้างมาได้เราไม่ให้มันชิดมันก็สงบาหเข้ามา และจิตก็เย็นจากนั้นแบบก็เย็นเลยเลยต่อไปเรื่องของกิเลสต็ตยออกตีอยออกธรรมะมีกําลังแล้วต่อยออกเลยเข้าใจเหรือเอาแค่นี้ซะก่อนอยากให้พี่น้องหลายได้ภาวนาบ้างความเลิศเลยที่สุดอยู่ในหัวใจนะความเรวร้าที่สุดก็ไม่มีเกินหัวใจความเรวร่าคือกิเลสพาให้เลวร้าความดีเลิศนี่คือธรรมพาให้ดีเลิศทั้งสองอย่างนี้กําลังแย่งน่างามจักรวาลคือจิตกิเลสก็จะเอาเป็นนั่น เป็นสมบัติตัวเองทำมันจะเป็นสมบัติตัวเองมันแย่งกันอยู่เพราะฉะนันถึงมอบให้ทําเป็นผู้เอาบุกเบิกนะแล้วจะเห็นเอาละเอาแค่นี้ก่อนเอาละเฮ้ยเหนื่อยแล้วเว้ <c oughs> พูดไปพูดมาถ้าพูดถึงเรื่องภาวนามันจะหมุนนะเข้าใจไหม